ในฐานะที่เป็นคนจับบอสวรยุทธ์นะ
ครับ
ถามความรู้สึกในเบื้องต้นก่อน
ครับ
ละครน้ำเน่าเรื่องนี้มันจบแบบนี้รู้สึกอย่างไรครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าถามรู้สึกนะคดีเนี้ยนะครับ มันพิกลพิการตั้งแต่วันเกิดเหตุเลย ตั้งแต่เริ่มเกิดเหตุเลย
อืม
ครับ
นะครับ มันก็เป็นมหากาพย์มาเรื่อย
อืม
นะฮะแต่ผมเองต้องเรียนว่าสิ่งที่ผมยอมไม่ได้แล้วที่ต้องเข้าไปดำเนินการอย่าง ไม่ไว้หน้าใครเนี่ย มันเพราะอะไร เพราะว่าตำรวจเนี่ยลูกน้องเราเนี่ยนะฮะเสียชีวิตนะฮะขณะปฏิบัติหน้าที่นะ
อืมครับ
แต่ถ้าเกิดว่าวันนั้นเนี่ยถ้าผมไม่ทำ มันจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
แล้วก็คดีถ้าสมมติมันจบด้วยการประมาทร่วม หรือผู้กระทำผิดคุณบอสเนี่ยไม่ผิด
อืม
นะครับไม่ผิดกลายเป็นตำรวจผิดผมถามว่าตำรวจเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่เขาต้องได้สิทธิ์อะไรบ้างเช่นนะฮะได้ชั้นยศ7ชั้นยศลูกเขามีสิทธิ์ที่จะเข้า นะฮะเข้าเป็นตำรวจนะสิทธิต่างๆมันมาอีกบานเลย
ครับ
แต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดเขามีความผิดเนี่ยสิทธิพวกนี้เขาหมดไป
ค่ะ
นะฮะอันนี้คือสิ่งที่ผมยอมไม่ได้แล้วเรื่องนี้
ครับ
มันพิกลพิการโดยการที่มีความพยายามที่จะ เอาละวิ่งเต้นกันเยอะแหละนะฮะ
ครับ
อืม
ผมไม่พูดว่าใครบ้างที่พยายามวิ่งเต้นผมแต่ผมยืนหยัดผมไม่ยอม
ค่ะ
ครับ
นะครับอันนี้ก็บอกมาแต่เมื่อวานนี้ศาล นะฮะตัดสินออกมาแล้วผมไม่ล่วงละเมิดอำนาจศาล
ครับ
ค่ะ
นะครับเป็นดุลพินิจศาล
ครับ
แต่ถ้าถามความรู้สึกว่า
ความรู้สึก
ท่านอัยการสองคน ถูกลงโทษแต่ถ้าเรื่องมันไม่เริ่มต้นที่ตำรวจเนี่ย มันจะมาถึงอัยการที่โดนลงโทษอย่างเงี้ย มันถูกต้องไหม
ครับ
อันนี้ในความรู้สึกผมนะครับ
ครับ
ถ้ามันไม่เริ่มต้นในสำนวนเนี่ยสำนวนมาถึงท่านอัยการเนี่ย
อืม
นะเพราะในการไปแก้ความเร็วของรถอะไรต่างๆเนี่ยช่วงนี้ผมเกษียณออกมาแล้ว
ครับ
แล้วผมก็ไม่ได้ยุ่งไม่ได้ตาม นะครับ แต่ถ้ามันไม่มีในสำนวนเริ่มต้นขึ้นมามีการกระทำมีการความเร็วมาประเมินการตามที่คุณดนัยพูดไปแล้ว
ครับ ครับ
นะฮะในห้องนั้นมีใครบ้างที่ร่วมกันวางแผน
ครับ
นะครับแต่เมื่อผลออกมาอ้าวท่านอัยการสองท่านก็โดนรับโทษไป
ค่ะ
นะอันนี้ผมเชื่อว่าไม่ใช่ผมคนเดียว
ครับ
แต่พี่น้องประชาชนที่ฟังคำพิพากษา
ครับ
นะฮะที่ติดตามคำพิพากษาก็ต้องคิดเหมือนผม
ครับ
นะครับเพราะนั้นก็ไม่ก้าวล่วง
ครับ
นะฮะอำนาจศาล
ครับครับ
นะครับแต่จะขัดความรู้สึกของเราเองหรือไงหรือพี่น้องเองก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ
โอเคมันแยกเป็นสองประเด็นนะครับคุณคำนวณวิทย์ประเด็นของข้อกฎหมายเราคงไปแตะคำพิพากษาไม่ได้
ครับ ครับถูกต้องครับ
ก้าวล่วงไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าประเด็นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ของสังคมของผู้คนที่ได้เห็นคดีนี้มาตั้งแต่ต้นเขาก็อดรู้สึกไม่ได้เพราะในห้องที่เขาคุยกันเรื่องความเร็วของรถในห้องที่เขาคุยกันเรื่องเปลี่ยนความเร็วของรถมีนักวิชาการคนหนึ่ง
ครับ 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 ครับ
มีตำรวจอีกหลายคนมี
อืม
ครับ
อัยการ ไปไปมามาในห้องนั้น
ครับ ครับ
โดนเฉพาะอัยการตำรวจที่อยู่ในห้องนั้นด้วยนักวิชาการที่คำนวณความเร็วของรถใหม่ที่อยู่ในห้อง
ครับ
รอดหมด
นั้นด้วยรอดหมดในแง่ของกฎหมายเราไม่ก้าวล่วงศาลแต่ในแง่ของ
ครับ
ความรู้สึกนึกคิดของผู้คนสังคมมันก็ฟุ้งทันทีเลยถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับเพราะว่าเท่าที่ผมเรียนตอนแรก นะฮะถ้ามันไม่เริ่มในสำนวนเริ่มจากตำรวจมามันจะมีต้นเรื่องมาถึงท่านอัยการได้ยังไง
ครับครับ แล้วว่ากันที่จริงก่อนจะถึง อัยการ <coughs> ต้องผ่านมือตำรวจ แต่ตำรวจจะทำได้ก็ต้องมีนักวิชาการ
ครับ
ทำความเห็นในเรื่องความเร็วรถถูกไหมฮะมันไล่เป็นลูกระนาดถูกไหมฮะ
มีข้อมูล ข้อมูลสนับสนุน
ถูกต้องครับ
โอ้ยตายละ และสังคมกันจะ
จะอยู่ยังไงต่อเนี่ย
มันจะประคองความอารมณ์กันอย่างไรครับเนี่ย
ครับนี่เรื่องของสังคมไทยเรานะฮะ
ค่ะ
อืม
ไปรอลุ้นชั้นอุทธรณ์ต่อใช่ไหมคะ
เพราะนั้น
อืม
ครับ
อืมอืมไอ้ผมเข้าใจว่าคดีนี้มันน่าจะมีความซับซ้อนในเชิงของ
ครับ
รูปคดีของข้อกฎหมายเยอะเท่าที่ทราบอธิบดีศาลอาญาคดีทุจริตเนี่ย ได้ทำความเห็นแย้งคาไว้ในสำนวนด้วยไม่ได้
ครับ ครับ
ท่านอธิบดีศาลท่านบอกว่าท่านไม่เห็นด้วยที่ตัดสินอย่างนี้ท่านบอกว่า ถ้ามองภาพรวมมันเป็นเรื่องของขบวนการเปลี่ยนความเร็วรถ แล้วแบ่งหน้าที่กันทำ แต่ตอนลงโทษกับลงโทษแค่บางคนในขบวนการดังนั้นจึงทำความเห็น
แค่อัยการ เป็นความเห็นแย้งไว้
คาเอาไว้ในสำนวนนะครับไอ้ตรงนี้มันจะมีผลอะไรไหมครับในแง่ของกฎหมายครับในแง่ของคดีครับ
ผมมองว่ามีผลนะฮะเพราะคดีนี้เมื่อตัดสินไปแล้วยังต้องมีอุทธรณ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ค่ะยังอุทธรณ์ได้ค่ะ
เรื่องนี้นะครับก็ต้องมีการอุทธรณ์ขึ้นไปนะฮะแต่สถานที่เกิดเหตุเนี่ยเราต้องดูนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ อืม
มันชี้ชัดเจนคุณจะเปลี่ยนความเร็วของรถแต่หลักฐานในที่เกิดเหตุเนี่ยมันชัดเจน
อืมอืม
นะครับ เพียงแต่ว่าตั้งแต่ที่มันบิดเบือนตั้งแต่เริ่มต้นเพราะอะไร
อืม
นะฮะพยานก่อนเกิดเหตุเนี่ยมันไม่มีวงจรปิดก็เสียหมด
ครับ
นะครับวงจรปิดเสียหมดขณะเกิดเหตุขณะชนก็ไม่มีพยาน นะครับมันมีแต่หลังเกิดเหตุ
อืม
นะฮะเพราะนั้นหลังเกิดเหตุเนี่ยก็เห็นชัดเจนว่ามีการเอา พ่อบ้านไปมอบตัวแล้วเอาตัวปลอมไปมอบตัวซึ่งผมเองผมไม่ยอมอยู่แล้ว
ครับ
ทำให้ถึงไม่เราต้องเอาตัวจริงมาให้ได้ก่อนไอ้ส่วนมันเป็นคดีอุบัติเหตุนะครับซึ่งมันไม่ได้เป็นคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญ
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะนั้นอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ นะฮะเพียงแต่คุณรับผิดชอบครอบครัวเข้าไปอะไรเข้าไป
อืม ครับ
นะเดี๋ยวนี้กระบวนการ
ครับ
นะฮะรอลงอาญาก็ได้
ครับ
นะคุณบอสก็ไม่จำเป็นที่ต้องมารับราชการถ้ากลัวจะเสียประวัติ
ครับ
นะครับอะไรต่างๆไม่ใช่เลยมันไม่ควรจะเป็นมหากาพย์แบบนี้แต่เพราะอะไรเพราะมันคดีนี้มันติดกระดุมผิดตั้งแต่เม็ดแรก
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับผมต้องเรียนอย่างนี้แล้วกันแต่ถามว่ากระบวนการก็ฝากกระบวนการในชั้นอุทธรณ์ต่อไปแล้วกัน
ครับ ครับครับ
นะ ถ้าเกิดท่านอัยการสองท่านโดนเอาแล้วตำรวจล่ะ
ครับ
คนที่อยู่ในห้องนั้นน่ะ
อืม
คนที่มาเป็นต้นคิดในการที่จะเอ้ยต้องออกในทางแก้ความเร็วของรถล่ะ
อืม
ต้องไม่เกิด
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
เรื่องนี้มันต้องโยงไปหมด นะครับ นะฮะเพราะนั้นก็อยู่ที่กระบวนการยุติธรรมแล้วกันนะฮะ
ครับ ครับครับ จากประสบการณ์ของคุณคำนวณวิทย์เนี่ยนะครับการที่อธิบดีศาลทำความเห็นแย้งและคาปะไว้ในคดีไว้ในสำนวน
ครับ ครับ
เมื่อถึงชั้นอุทธรณ์เนี่ยมันจะมีผลเยอะไหม
ผมมองว่ามีผลเพราะเป็นประเด็นสำคัญ
อืม
ในการที่ศาลอุทธรณ์จะเอามาพิจารณา
อืม
อ๋อนำมาพิจารณานะ
อืม
ครับต้องพิจารณาแล้วก็ผมเชื่อว่าไม่ใช่
ค่ะ
ต้องเป็นองค์คณะอยู่แล้ว
อืม
นะครับไม่ใช่ท่านใดท่านหนึ่งนะครับแต่เป็นองค์คณะอยู่แล้วเพราะนั้นผมมองว่าก็ขอความอย่าให้มันอะไรจะขัดความรู้สึกกับพี่น้องประชาชนไหม
อืม ครับ ครับอืม
นะฮะความจริงก็คือความจริงเท่านั้นนะครับ
ครับโอเคครับผม
ค่ะ รับทราบกันตามนี้ขอบพระคุณนะคะ
กราบขอบพระคุณมากครับคุณคำนวณวิทย์ครับ
ครับ ครับขอบคุณคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับสวัสดีครับครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง
คดีนี้น่าสนใจ
ค่ะ
เหตุเกิดในห้องห้องหนึ่ง ในห้องนั้นมีตำรวจมีอัยการและมีนักวิชาการ
ใช่ค่ะ
ประเด็นที่เขาคุยกันในห้องนั้น
สรุปเลยไหมเปลี่ยนความเร็ว
ถูกต้อง
เอาง่ายๆเลยคือพยายาม
การเปลี่ยนความเร็วของรถ
หาเหตุในการเปลี่ยนความเร็วรถให้ต่ำกว่า 80
มันเริ่มจากความเห็นในเชิงวิชาการของ อาจารย์ท่านนั้น
ใช่ค่ะ
ดร.สายประสิทธิ์
สายประสิทธิ์เกิดนิยม
ดร. สายประสิทธิ์อ้างทฤษฎีอะไรก็ไม่ทราบแล้วก็คำนวณความเร็วของรถของบอสใหม่แล้วก็บอกว่าความเร็วของรถ
อ้างเป็นหลักวิชาการ
ในเช้ามืดวันเกิดเหตุมันไม่ได้สูงถึงขนาดนั้นหรอก
มันไม่เกิน80มันเหลือ 79.22
มันก็แค่79 ก็คือ
.22 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้โหมันมีผลนะเรื่องถ้าเกิน 80อ่ะ
มันมีผลนะ ความเร็วของรถณขณะ เกิดเหตุถ้าเร็วกว่า80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นเรื่อง
ค่ะ เป็นเรื่อง
แต่ถ้าต่ำกว่า80กิโลเมตรต่อชั่วโมงรอด
ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย
ปรากฏว่าดร.สายประสิทธิ์ซึ่งนั่งอยู่ในห้องนั้นด้วย
ต่ำกว่า 80 ค่ะ
คำนวณความเร็วใหม่โดยอาศัยหลักวิชาการอะไรก่อนแล้วแต่ก็ว่ากันไป
ก็หลักของอาจารย์แกแหละแกมีหลักการ
ปรากฏว่า คำนวณได้ความเร็วแค่79จุด
22ไม่ถึง80ขาด80ไปติ้วหนึ่ง
พอมันหย่อน80มันก็ รูปเรื่องมันก็เปลี่ยนทันที
แต่มีคนบอกลองไปส่องดูภาพที่เก็บไว้นะร่องรอยของรถเฟอร์รารี่คันนั้นนะกับการคูดระยะทางยาวเนี่ยมันก็บอกความเร็วรถได้เหมือนกันว่ามันจะ 79.22 หรือเปล่า
โอเค ทีนี้เมื่อมัน kick off จากเปลี่ยนความเร็วรถ
ค่ะ
ตำรวจที่อยู่ในห้องนั้น อัยการที่อยู่ในห้องนั้นก็ไหลไปเรื่อยไหลอย่างไรผมก็ไม่รู้ผมไม่อยู่ในห้องนั้นนี่แต่มันมีคลิปเสียงเป็นหลักฐานย้อนกลับไปฟังกี่ทีกี่ที
ความเร็วก็เลยกลายเป็น 79.22
ก็รู้สึกรู้สา
แล้วรู้เลยนะว่าใคร wording ใครพูดอะไรตรงไหนอย่างไรสนับสนุนอะไรยังไงแล้วแต่ แต่ผลออกมาเป็นแบบนี้เราต้องยอมรับเคารพนะคะในกระบวนการ
แต่ด้วยความเคารพนะแต่ด้วยความเคารพ เราต้องเคารพกระบวนการยุติธรรม
ใช่ค่ะ
เราไปล่วงละเมิดคำพิพากษาของศาลไม่ได้แต่ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่า
ใช่ผลว่าท่านตัดสินมาแล้วแต่เรารออุทธรณ์
ในทางความรู้สึกนึกคิดของสังคมเนี่ยมันไม่ได้ไปด้วยกันกับไอ้สิ่งที่ตัดสินกันออกมาอันนี้เราก็ต้องรับกันแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะสังคมก็ยังหวังอยู่กับชั้นอุทธรณ์
ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะจะบอก
เพราะว่าอธิบดีศาลอาญาคดีทุจริตท่านก็ได้ทำความเห็นแย้งคำพิพากษาปะไว้ในสำนวน
ค่ะ
เมื่อคดีนี้มีการอุทธรณ์มันต้องอุทธรณ์ไม่อุทธรณ์
อุทธรณ์
ไม่อุทธรณ์อัยการมีเรื่อง
มีเรื่องแน่นอนต้องอุทธรณ์ค่ะ
เมื่ออุทธรณ์ขึ้นไปที่ศาลอุทธรณ์นะครับความเห็นแย้งของอธิบดีศาลอาญาคดีทุจริตก็จะติดขึ้นไปด้วย
ใช่ค่ะขอเอ่ยชื่อได้ไหมท่านอุเทนสิริสมรรถการที่ให้ความเห็นแย้ง
ซึ่งจากประสบการณ์ของคำนวณวิทย์ทูปกระจ่างอดีตผบชน.ก็บอกว่า
มันมีผลนะ
จะเป็นความเห็นแย้งที่มี
มีผลและมีนัยยะ
ผลมากๆ ท่านอธิบดีศาลท่านบอกว่ารูปเรื่อง
เป็นขบวนการ
มันสามารถมองได้ว่ามันเป็นขบวนการเปลี่ยนความเร็วรถ
และแบ่งหน้าที่กันทำ
และแบ่งหน้าที่กันทำ
ชัดนะเอาแค่สองคำนี้ keyword เนี้ยมันก็เห็นภาพ
จบเลย